มากันอีกที่หนึ่งเรื่องนะคะที่ก็ยังจะต้องติดตามกันอยู่ก็คือเรื่องของสแกมเมอร์นะคะ
ครับ
เรียกได้ว่าเขาก็หาทุกวิธีการนะในการ
งัดมาทุกแบบจริงๆนะครับ
ที่จะแบบประกอบอาชีพที่ทุจริตอันนี้ได้เนี่ยไอการที่จะเป็นสแกมเมอร์เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูกันที่หนองคายหน่อยค่ะตม.หนองคายนะคะโชว์ผลงานตรวจยึดเครื่องซิมบ็อกซ์นะคะจำนวนสามเครื่องพร้อมอุปกรณ์กระจายสัญญาณนะคะหลังพลเมืองดีซึ่งก็คือเจ้าของรีสอร์ทนี่แหละค่ะเขาเอะใจนะคะว่าเขาเห็นพฤติกรรมต้องสงสัยของกลุ่มวัยรุ่นค่ะที่มาเช่าห้องพักแต่ไม่มานอนนะคะแถมไปแอบเจาะฝ้าเพดานนะคะเดินสายไฟเพราะว่าเป็นเทคนิคใหม่ของแก๊งสแกมเมอร์ที่อำพรางอุปกรณ์ได้อย่างแนบเนียนค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดหนองคายค่ะทางท่านพันตำรวจโทอภิชาติคนทาสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดหนองคายพร้อมชุดสืบสวนได้แถลงผลการเข้าตรวจสอบห้องพักเลขที่ เก้าแปดเก้า ในเขตเทศบาลเมืองหนองคายหลังได้รับแจ้งจากนายวิรศักดิ์เจ้าของรีสอร์ทนะคะว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งมาขอเช่าห้องหมายเลขแปดเมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาแต่กลับมีพฤติกรรมแปลกๆคือมาเช่าห้องแต่ไม่มีใครมานอนเลยค่ะ
ถูกต้องครับ จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยมีผู้หญิงนะครับโทรศัพท์เข้ามาขอจองห้องพัก โดยเจาะจงเลยครับว่าจะต้องเป็นห้องหมายเลข แปดเท่านั้น
อืม
ทำให้เจ้าของรีสอร์ทสงสัยเลยครับว่าเอ๊ะอาจจะมีการแอบติดตั้งกล้องวงจรปิดหรือเปล่านะครับจึงได้มีการเข้าไปตรวจสอบ
อืม
แล้วก็พบว่ามีการตัดต่อสายไฟขึ้นไปบนฝ้าเพดานครับ ซึ่งเมื่อเปิดดูก็พบว่าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับซุกซ่อนอยู่เป็นจำนวนมากเลย
ค่ะ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะครับ พบของกลางสำคัญครับประกอบไปด้วยเครื่องซิมบ็อกซ์นะครับจำนวนกว่า สาม เครื่อง ซึ่งแต่ละเครื่องสามารถที่จะใส่ซิมการ์ดได้ถึง สามสิบสอง ซิมด้วยกันครับ
อืม
รวมถึงมีเครื่องกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตไร้สายอีก สอง เครื่องด้วยกัน พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงครบชุดเลยครับ โดยทางด้านของพันตำรวจโทอภิชาตินะครับ ระบุว่านี่เป็นรูปแบบใหม่ของแก๊งสแกมเมอร์ที่ใช้เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับกุมนะครับ โดยนำเครื่องซิมบ็อกซ์เนี่ยไปซ่อนไว้บนฝ้าเพดานเพื่อที่จะรับสัญญาณการควบคุมจากต่างประเทศครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะส่งข้อความหลอกลวงหรือว่าลิปซิงค์ปลอมนะครับไปยังมือถือของพี่น้องประชาชนในพื้นที่รอบๆนั่นเองครับผม
อืม เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองหนองคายและกำลังเร่งขยายผลจากข้อมูลการชำระเงินผ่านแอปเป๋าตังนะคะเพื่อติดตามตัวกลุ่มผู้เช่ามาดำเนินคดีพร้อมฝากเตือนผู้ประกอบการที่พักให้หมั่นตรวจสอบห้องพักนะคะหากพบการดัดแปลงฝ้าเพดานหรือสายไฟที่ผิดปกติให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีค่ะ
ถูกต้องครับ
นี่แหละ แหมมันก็น่าเอะใจอ่ะเช่าห้องแต่ก็ไม่มานอนและเจาะจง
โทรมา ใช่ครับ เจาะจงเลยว่าต้องเป็นห้องนี้เท่านั้นนะครับ
ต้องขอบคุณพี่เจ้าของรีสอร์ทนะคะ
ใช่ครับผม
ซึ่งคุณก็คือคุณวีรศักดิ์ที่เอะใจแล้วรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะคะ
ใช่ครับ
ก็เลยได้นำมาถึงการตรวจสอบยึดอุปกรณ์ซิมบ็อกซ์นี้ไว้ได้นั่นเองค่ะ
เขามาทุกรูปแบบจริงๆนะครับ
อืม
ป้องกันไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ